เพื่อนไทยเราอยู่กลุ่มนี้นะคะกลุ่มคนไทยแกงเขียวหวานใช้ได้ไหมเจิง่าโอ้ว้าวเช้าวันเกิดฟิลลี่นะคะแอดดี้ก็จะเตรียมเพลงเอาไว้นะคะพอฟิลลี่ลืมตาตื่นปุ๊บแอดดี้ก็เปิดเพลง Happy Birthday เลยค่ะ Happy, Happy birthday. birthday. <laughs> wow. าแล้วก็มีจุดไฟที่บันไดด้วยนะคะเพราะว่าฟิลลี่เขาเห็นของมามีฟิลลี่ก็บอกแอดดี้ว่าฟิลลี่อยากได้แบบนี้ด้วย ดดดี้เป็นคนซื้อกาดอันนี้ให้นะคะตอนแรกพวกเรายังไม่รู้กันเลยค่ะว่ามันเป่าได้อะไรคะอันแรกเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรเครื่องคิดเลขเหรอฟชลลี่อยากได้เครื่องคิดเลขเหรอเอาไปทําอะไรเครื่องคิดเลขเด็กด้เคยสอนฟิลลี่บวกเลขนะคะ เราก็บอกว่ามันมีเครื่องที่ช่วยให้บวกเลขฟิลิีก็เลยอยากได้เครื ah <h <h ่องคิดเลขอะไรคะอะไรอ่ะ Eine Uhr. Yeah! Ja, Pinke, eine Uhr nur mit Blumen drauf. Ciao, oh mein ah. ja. ja. Die passt mir. Die passt dir, ja? Soll ich sie dir mal anziehen? Komm. Ja, die hat sie dir ja gewünscht, ne? Guck, mit yeah. Blumen wolltest du drauf schmettern. Ui! Ah! Lala ah. ja, Hả? Đó là cái gì? Hả? อะไรอ่ะ? Why ทําอะไรรู้มั้ย? Roller skating. Wow. Wow. <kksi>

ยใช้อ yeah! mm ันที่อยากได้ไหมคะใช่ไหมใช่ไม่ใช่อเดี๋ยวมามีซื้ออีกคู่หนึ่งไว้เล่นก yeah. ับฟ uh, cool ิลลี่เนาะป่าวีจะเล่นด้วยโอเคคู่ไหม Cool. Wow, what is this? What's what this? Have you Give me. Das hast du dir auch yeah. gewünscht? Genau. Das hast du dir gemerkt. Ah. <laughs> Guck mal da hat drunter und ist auch noch eins Graben ja. Oh mein mm. Nee. ดูกรอ,อะไร,รไหมก็ฟังใช่ร้อ,อ,องเพลงได้ตลอดเลยที่ซิมเมอร์ก็ร้องได้ฟิลลี่ชอบร้องเพลงที่ซิมเมอร์ใช่ไหมนี่ไว้ร้องเพลงบนซิมเมอร์มีดิสโกโ้มีไฟดิสโก้ด้วยอะ่ะ ของขวัญชิ้นนี้น่ารักมากเพราะว่าฟิลลี่เขาวิชนะคะอยากได้ เครื่องทากาแฟเป็นของเล่นเขาบอกว่าเขาจะได้ทํากาแฟให้ดั๊ดดี้คือแบบว่าวิชอยากได้ของที่ทําให้ดั๊ดดี้โอ้โหเสียงเหมือนของจริงเลยอ่ะเสียงเหมือนของดั๊ดดี้เลยนะไหนใส่แคปซูลยังไงใส่แคปซูลหรือยัง ตอนนี้โอม่าก oh! ็แวะมาช่วงเช้าวันคะเขาอยากเอาของขวัญมาให้ฟิลลี่ก่อนที่แขกคนอื่นจะมา ม,ามา่าธอมาใส่เสื้อตัอง้งแปีแรกด้วยโอมาเกลีโอมาก็ใส่ราคา yeah. โอ้ชอบมากโอมารู้ใจที่สุดอุ๊ยเ <c oughs> oh, ฟลิมาดูกันโอมารล้ n ได้ได้น้องแล้วก็นั่งเลี้ยงน้องเลยใช่ไหม <c oughs> ตอนนี้ก็จัดของก่อนนะคะจัดจานเตรียมนู่นเตรียมนี่นะคะเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะ11โมงเรายังคุกอะไรไม่ได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะชืดใช่ไหมเราก็ต้องรอเวลาแต่ว่าทุกอย่างมันก็เตรียมไว้หมดแล้วเดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนเวียดนามิส นะคะเหวียนมาช่วยก่อนตอนเที่ยงแล้วก็แขกจะมาตอนบ่ายสองนี่โอมาก็มาช่วยนะคะโอม่านี่คือถ้าไม่ได้โอม่าโอภานะจะไม่สำเร็จรุ่ร่วงไปได้โอมาจัดมุมของขวัญให้ฟิลลี่นะคะน่ารักมากมุมของขวัญดดดี้ก็สั่งปูโซฟานะคะไม่ให้เลอะปูโซฟานิหนึ่ง เฟลลี่ hey, ก็ยังเหออยู่กับเบบี uh, mm ้ hmm. ของเขานะคะ mm hmm. เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มนี่ตรงนี้ก็จัดไปส่วนหนึ่งเตรียมจงจานโอ้ oh, mm hmm. เจ้าหญิงพร้อมแล้วหรอคะ so beautiful อ uh ๋ออ๋อใส่นาฬิกาใหม่ด้วย Bye, <baby. S 2> อะไร five turn 5โอ้สวยจังเลยคะ่ะเจ้าหญิง ตอนนี้ก็เที่ยงเรานะคะโอ้โหวันนี้รู้สึกว่าแต่งหน้าเข้มไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแต่งไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนลงดเดี๋ยวเราจะมาเตรียมซาวข้าวเหนียวเอาไว้ก่อนนะคะโอ้เราพาไปเก็บที่สวนมาก็แบบจะเน่าๆจะแบบว่าตายๆแล้วเพราะาว่าอากาศมันหนาวไงใบมันก็เลยแบบ ตื่นมาไม่ได้กินละหนมปังโอมาช่วยชีวิตเดี๋ยวจะแช่ข้าวเหนียวในน้ำร้อนก่อนนะคะรู้สึกหน้าเข้มไปไหมแช่ไว้15นาทีน้ำร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกงเขียวหวานกันค่ะเนยมะเขือเทศไทตาส้มตำ จะว่วาลกก็ลกจะว่าชิวก็ชิวลกๆชิวชิวสลับกันไปนะคะฟิลตอนนี้บางอย่างมันแบบมาทําเลยแล้วเดี๋ยวมันจะชืดไงก็เลยแบบต้องหาอะไรที่มันทําแล้วมันไม่ชืดนี่เตรียมแว่นปาร์ตี้ไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะไหนฟิลี่หันมาดูหน่อยเจ้าหญิง มีนาฬิกาใหม่เหอะมากอ้อยชอบของขวัญอะไรที่สุดนาฬิกาชอบนาฬิกาที่สุดเลยเหรอแล้ว<ม>โรเลอร์เบดไม่ชอบหรอชอบแล้วเค้กมามีอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกงเขียวหวานก่อนนะ,ะใส่กะทิลงไปก่อนแล้วก็ให้กะทิแตกมันแล้วก็เอาเครื่องแกงลงไปผัดุย,โอ,ยโอป้ามาไปดูโอป้าก่อน ว้าวอ้หนูปริตตี้พริต้ทำไมกระโปรงขึ้นอย่างนั้นะเป็นเป็นเซาจีาลกนะอมีของขวัญมาดีด้วยโอ้ thank you so h อ้าอ้

ใส่กะทิลงไปนะคะกะทินี้จะแตกมันหรือเปล่าโอ้เพื่อนเวียดนามมาแล้วนะคะฮัลโหล thank you for coming to help me เดี๋ยวเวียนมาทำเกี๊ยวให้นะคะแง่เวียนเริ่มโกและ เดี๋ยวจะผงข้าวเหนียวก่อนบ oh, no my husband said that that's the one very good and so far the food that I have that place is much better than the other place that I had before ฟิลลีอยู่กับโอภาอยู่นะคะ <Yeah. S 2> ใส่เครื่องแกลงลงไปนะคะ <'s> ใช้สัญชาตจยานล้ลวนๆนะ mm hmm. เพราะว่าไม่เคยทำเยอะขนาดนี้มาก่อน Oh, it smells so good. <laughs> <laughs> um, mm -hmm. And this it's is a shrimp press shrimp You know coffee? Mm -hmm. It stinks. Ah, okay. The stingy one. Okay. Okay. It's like long pie. Sensitive yeah. like chicken? Yeah. I didn't know that in the room where we had the swimming, we could. But um, some is not good. It's okay. The later, and you know, I have no idea. Huh? I have no idea. <laughs> yeah. Uh... เป็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะเดี๋ยวจะเริ่มทอดเกี๊ยวทอดของละนี่ไม่มีเหวียนคงไม่ทันนะคะ Without you I can not make it ลาบหมูทอดของเรานะคะ มาแล้วเพื่อนฟิลลี่คนแรกนะคะแขกเริ่มมาเต็มบ้านแล้วนะคะ <Pink. S 1> <c oughs> อาหารก็เป็นแบบบาฟเฟ่นะคะใครอยากจะตักกินตอนไหนก็ตามสบายเลยค่ะชิคกนวิงนะคะเดี๋ยวจะตำส้งตำต่อ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีส้มตำสเตชันค่ะนี่ส้มตำแต่ตำไทยก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งเหม็นเดี๋ยวมาตำปลาเลยค่ะ how is it w onderful yeah. thank you Somtam นะค a Have you tried Somtam with sticky rice is the best a little bit a yeah this only one กินเยอะๆนะลินดากินเยอะๆนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะออออ๋กเพื่อนไทยเราอยู่กลุ่มนี้นะคะกลุ่มคนไทยไทยกินแกงเขียวหวานใช้ได้ไหมจริงว่าจริงว่าเออวิเออร thank you thank you thank you เอ่อ่ไอออรยหมดปเลต่ำสบายเลยนะคะ War mehr ja so ein bisschen... enttäuscht. war... Ja. Also. Also das war... Das genau. Also da haben wir das... Für <laughs> Was denn hast dir wehgetan? <laughs> Birthday, dear Happy birthday, Happy to you. Make a นกี่ตัวดิแม่เจ้าดั้เขาใส่แ้อะให้บสตักินด้วยบสตากินเอาชไหนค่ไม่้ต้องไหนม่ไ้ต้งไหนาว ่ะลอานนะอา,อาอโอม่าทําเกมมาให้เล่นนะคะ t u r k e โอเค ดั Daddy Jack right? ้ดดี้แจกวันดิสโก้นะคะมีวันดิสโก้ด้วยหล้อ่นะไหนฟิลลี่ของฟิลลี่อยู่ไหนของฟิลลี่อยู่ไหนไปเอาแล้ว ก็เคยเป็นครูสอนเด็กโรงเรียนอนุบาลนะคะกิจกรรมนี้หายห่วงค่ะ Wow. โอ i ตองมีเน็ d ร s t เซน e าคนอื่นอ่ะให้ใครให้ใครยืนให้เลยหลงเอออ่โอ้ว้า Em emma Em emma Em à? emma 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 เรีไออใกล้แล้วใกล้แล้วเรมี่เรมี่อพเพราะอะไรองะไม่ใช่ทองอังโคนะ อ่ะเย่ยมเข้ามาไม่ดีเลยนะเยี่ยมอ่ะอ่ะอ้หน้าคนให้ตีปัญญา it was a really really nice party China. yeah everybody yeah. happy thank you for everyone who was coming yeah and thank, thank you for, for everyone mommy. who was watching yeah and thank you for everyone who's watching and thank you for everyone who's helping and uh. thank you for mommy who's preparing everything uh. and thank you finley for being the best host for being our daughter yeah, mm -hmm. of course. Yeah. Being our daughter and the best party host. Yeah, ah. thank, you. Bye, thank you. Thank you. Thank mm -hmm. you. have anything to say to FC? Cool, <laughs> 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 um. Bye. Bye, bye. Bye. อย่าลืมอะไรคะ่ะขอบคุณนะคะทุกคนทีต่ติดตามชมจนจบน,นะคะบ๊ายบายจุ๊บ